สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องความหมายของคำที่เราคุ้นๆกันอย่างพุทโธ แล้วก็พระพุทธคุณนะคะ คือจากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเราจะไม่ได้มองแค่ในแง่ความเชื่ออย่างเดียว
ครับผม
แต่จะไปดูถึงรากศัพท์เลย ความหมายเชิงปรัชญาเอ่อแล้วก็การนำไปใช้จริงด้วยค่ะ แววแววมาว่าคำง่ายๆแค่พุทโธเนี่ยกลับมีความหมายลึกซึ้งมาก
ใช่ครับ คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ตั้งแต่รากศัพท์ภาษาบาลี ไปถึงเอ่อหลักปฏิบัติกรรมฐานเลยทีเดียว
งั้นเราเริ่มที่คำว่าพุทโธก่อนเลยไหมคะ ที่มาที่ไปจริง ๆ มันคืออะไรคะ
ครับคำว่าพุทโธเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ใช่แค่ชื่อเรียกพระพุทธเจ้านะครับ แต่มาจากรากศัพท์บาลีคือพุทโธ
พุทโธ
ครับ ซึ่งแปลได้สองความหมายหลักๆ คือ รู้กับตื่น
รู้กับตื่น
อืม
แล้วมันมีความหมายขยายไปอีกไหมคะ
มีครับ จากข้อมูลที่รวบรวมมาเนี่ยเขาสังเคราะห์เป็น สาม ความหมายสำคัญเลยนะครับ คือ หนึ่ง ผู้รู้หมายถึงผู้รู้ความจริง โดยเฉพาะอริยสัจสี่
ค่ะ
สอง คือผู้ตื่น ก็คือตื่นจากความไม่รู้ หรืออวิชชาแล้วก็กิเลสต่างๆ เหมือนตื่นจากฝันร้ายแบบไม่กลับไปหลับอีก
อ๋อค่ะ ตื่นแล้วตื่นเลย
ใช่ครับ และ สาม คือผู้เบิกบาน อันนี้เป็นผลจากการรู้และตื่น จิตจะผ่องใสบริสุทธิ์ เหมือนดอกบัวที่บานพ้นน้ำนะครับ
โห ฟังดูเป็นกระบวนการเลยนะคะ จากรู้ไปสู่ตื่น แล้วก็เบิกบาน
ถูกต้องครับ มันเชื่อมโยงกันเป็นเหตุเป็นผลกัน และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ท่านตื่นเองแล้ว ท่านยังปลุกคนอื่นให้ตื่นตามไปด้วย ด้วยความกรุณา
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงพระพุทธคุณ เก้า ประการ ที่เราสวดกันในบทอิติปิโสใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ พระพุทธคุณ เก้า ประการหรือนวราหาธิคุณเนี่ย ก็คือการขยายความคุณสมบัติเหล่านั้นให้ละเอียดขึ้นไปอีก ซึ่งลำดับทั้ง เก้า ข้อก็มีความหมายในตัวมันเองนะ สะท้อนเส้นทางของพระองค์
อืม แต่ เก้า ข้ออาจจะยาวไปนิดนึงสำหรับวันนี้ พอจะสรุปแก่นๆให้เข้าใจง่ายขึ้นได้ไหมคะว่า เก้า อย่างนี้รวมๆแล้วคืออะไรบ้าง
ลักษณะหลักๆ สาม ด้านครับผม
มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีพระปัญญาคุณ คือปัญญาที่ยอดเยี่ยม รู้แจ้งโลก พระวิสุทธิคุณ คือความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสทั้งปวง แล้วก็พระมหากรุณาคุณครับ ความเมตตากรุณาต่อทุกชีวิต
ปัญญา บริสุทธิ์ กรุณา อืม ชัดเจนดีค่ะ แล้วการที่เรามาระลึกถึงคุณสมบัติเหล่านี้มันมีผลยังไงคะ เหมือนเคยได้ยินเรื่องในพระสูตรที่ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเวลาเรากลัว
อ๋อครับ น่าจะหมายถึงธชัคคสูตรนะครับ ที่พระองค์เปรียบเทียบว่าเวลาทหารออกรบ กลัว ก็ให้มองธงของจอมทัพตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
แต่พระองค์บอกว่าให้ระลึกถึงพระองค์ พระธรรม พระสงฆ์จะดีกว่าการระลึกถึงธงจอมเทพ เพราะอะไร
นั่นสิคะ ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าเอ่อเทวดาหรือจอมเทพเนี่ยท่านก็ยังไม่หมดกิเลสนะครับ ยังมีรักโลภโกรธหลง ยังมีความกลัวอยู่
อ๋อ อ
แต่พระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์เนี่ยท่านปราศจากกิเลสและความกลัวโดยสิ้นเชิงแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นการระลึกถึงหรือที่เราเรียกว่าพุทธานุสติเนี่ยมันไม่ใช่การแบบอ้อนวอนขอพลังจากข้างนอกนะครับ
แล้วมันคืออะไรคะ
มันเป็นกระบวนการทางจิตข้างใน คือการน้อมเอาคุณสมบัติของพระพุทธเจ้า อย่างความบริสุทธิ์ ความมั่นคง ความไม่หวั่นไหวเนี่ยเข้ามาสู่ใจเราเอง
อ๋อ เหมือนดึงเอาความดีความสงบของท่านมาใส่ในใจเราตอนนั้น
ใช่เลยครับทำให้จิตที่กำลังกลัวกลัวอยู่เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นมั่นคงขึ้น กล้าหาญขึ้น เหมือนเป็นเอ่อเทคนิคทางจิตวิทยา หรือเทคโนโลยีทางจิตที่พระองค์ให้ไว้เลยครับ
โห เทคโนโลยีทางจิต ฟังดูทันสมัยมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่สวดๆไป แต่เป็นการปรับที่ใจเราโดยตรง แล้วคำว่าพุทโธเองล่ะคะ ก็มีการนำมาใช้ปฏิบัติจริง ๆ ด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับ ก็นำมาใช้เป็นคำบริกรรมในการทำสมาธิที่เราคุ้นเคยกันดี
อ๋อ ที่ท่องพุทโธเวลานั่งสมาธิ
ใช่ครับ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ อันนี้เป็นอุบายในทางสมถภาวนา เพื่อให้จิตมีหลักยึดเกาะ ไม่ฟุ้งซ่าน ให้ใจสงบอยู่กับปัจจุบัน
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นพอจะสรุปได้ว่าพุทโธนี่ความหมายลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเยอะเลย คือทั้งผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน และพระพุทธคุณ เก้า ประการก็ขยายความออกมาเป็นปัญญา ความบริสุทธิ์ ความกรุณา
ครับผม
และการระลึกถึงคุณเหล่านี้หรือพุทธานุสติก็มีผลต่อจิตใจเราจริง ๆ ช่วยให้มั่นคงขึ้นได้
ใช่ครับ ซึ่งแนวคิดทั้งหมดเนี้ยมันไม่ได้อยู่แค่ในตำรานะ แต่มันอยู่ในวิถีชีวิตการปฏิบัติของชาวพุทธอยู่แล้ว ตั้งแต่สวดมนต์อิติปิโสเพื่อคุ้มครองใจ
ค่ะ
ไปจนถึงการใช้พุทโธเป็นฐานฝึกจิตให้สงบ หรือสมถะ แล้วก็อาจจะต่อยอดไปสู่การเจริญปัญญา วิปัสสนา เพื่อเป้าหมายสูงสุดคือการพ้นทุกข์
ขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้ชัดเจนขึ้นเยอะเลย สุดท้ายนี้ก็อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อนะคะว่า นอกจากเรื่องความเชื่อความศรัทธาหรือการปฏิบัติเพื่อให้สบายใจแล้วเนี่ย การที่เราลองพิจารณาคุณสมบัติจริง ๆ ของความเป็นพุทธะ เช่น ปัญญา ความบริสุทธิ์ ความกรุณา หรือสภาวะที่เรียกว่าตื่นรู้เนี่ย มันอาจจะให้มุมมองหรือเครื่องมืออะไรกับเราในการรับมือกับชีวิตที่มันเอ่อ ค่อนข้างจะซับซ้อนวุ่นวายในปัจจุบันได้บ้างไหมคะ